ดีครับ วันนี้เรามาอยู่ใน Poppy Playtime นะครับผม slow ไว้ก่อนผมไม่อยากดูครับขี้เกียจอืมรอแป๊บหนึ่งหรือใครอยากจะข้ามข้ามไปเลยนะครับ ไม่ว่า อือฮึมา Poppy Playtime เก็บเทปเขียว มันไม่ค่อยได้ยินเสียงนะครับ
Hi, my name is Leith Pierre, and I'm the head of innovation here at the Playtime Co.
มันคืออะไร
Toy Factory.
นี่คืออะไรครับ
If you're seeing this, then you're trespassing.
อะไรรถไฟมีสี ด้วย
Yeah, we play this little tape on loop whenever we close the factory for the day.
เขียว ชมพูเหลือง แดงมันคืออะไรอะ เขียวชมพูเหลืองแดงเฮ้ย
So, trespasser, just to make you aware, while we pride ourselves primarily on our high-quality toys and excellent child care,
อะไรสีสีอะ เขียว ชมพู
we also pride ourselves on our security.
เหลืองแดงใช่ไหม มันคืออะไรอ๋อใช่
For example, this facility is full of hidden motion triggers, which,
นี่อัน นี้ เก็บเทป ดูวิดีโอ เทป
once set off, will turn on the factory's emergency alarms and directly contact the authorities.
เอฟ กระโดด กระโดด เตะคอม
And that's one of the more
หมาข้างบ้านมันเห่านะครับ
tame aspects of our security system. No spoilers. So,
โอเค มันค่อยไม่ได้ยินเสียงนะครับ
you've got my warning.
เดี๋ยวผมจะเปิดเสียง
It's not too late to turn around. I just hope that you're certain whatever you're doing is worth it.
ทุกคนน่าจะได้ยินเสียงกันหมดแล้วนะครับ อะไรนะ ที่ไฮไฟดึงของมาได้เหรอ น่าจะดึงของมาได้ครับท่านผู้ชมใส่เทปนี่คืออะไร เทปอันเก่า โอ้ดึงสองมือ โอ้ my god น่าดูผิดปกตินะครับ ใช้ไฟเหรอ ไฟอยู่คือให้ไฟให้ไฟขอให้ไฟไฟ นี่อะไรอะที่ให้ไฟแล้วมันมีสีน้ำเงินด้วย น่าจะใช่นะครับ เก็บ เก็บ เก็บมา เก็บยังเนี่ย เก็บได้แล้ว ว้าว อะไรเนี่ยให้ไฟ ให้ไฟ เราต้องแบบที่ไหนครับ ตรงนี้คืออะไร วู้ วู้ให้ไฟ เย่รอหรือเปล่าครับเนี่ยประตูไม่เปิด เปิดไอ้ด้านล่างคืออะไรหรือว่าต้องเอานั้นลง ใช่ไหมเอาลง เอามันลงมา เอามันขึ้นไป เอามันขึ้นไป โอ้ มาแล้ว เห็นไหมผมบอกแล้ว โอ้ my god นั่นอะไร is in is huggy เฮ้ยฉันไม่ไว้ใจนายนี่ไง ใช่ไหม ผมได้ยินเสียง แกขยับ เฮ้ยไฟ เฮ้ยไฟไม่โดน เงียบ ไปดีกว่า ตรงนี้มันคืออะไร อ่า ในข่าวบอกว่าใช่ไหม ในข่าวเขาบอกอยู่อะมันบอกว่า ให้เอาสายไฟมาใช่ไหม สายไฟอะ เนี่ยใช่ไหม ทำไมไม่ได้วะ เราไปดูกันนะครับ นี่ไงมันไม่โดนนะเนี่ย โดนแล้ว โอเคเสร็จแล้ว แล้วทางออกโอ้ my god นี่ที่นี่อะไรเนี่ยเมื่อกี้เมื่อกี้นะหายไปไหนโอ้นู่นนู่นนู่นใช่ไหม ที่สแกนมือ โอ้ my god ว้าว อะไรอ่ะ ฉันไม่ไว้ใจแก โอ้ my god ฉันไม่ไว้ใจแก ดูสินี่ไงแมปอะไรเนี่ย เฮ้ยแม่งแมปไม่โหลดโอเคแหลกแหลกแหลกมาก
แล้วของใหญ่ไหมคนหน่อยดิ
นี่คือเทปฟ้างั้นเหรอ ฉันไม่ไว้ใจเทปฟ้า โอเคนะ อู้อะไรอ่ะ เก็บแล้ว คืออะไรอ่ะ อู้ my god เฮ้ยอะไรอ่ะแดงแดงมีสีแดง เก็บสีแดง เย่ มีสีอะไรบ้าง ตรวจค้นดูก่อน ตรงไหนมีสีเฮ้ยอะไรอ่ะไม่ใช่ ไม่ใช่สีแล้วมันติดเฮ้ยเดี๋ยวก่อน นั่นไง นั่นไงนั่นไงครับ นี่ เฮกกี้ โอ้โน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 แม่งโคตรเนียนเลย ไอ้ไฟเก็บมา โอเคครับผม โอเคเรามาอยู่ในขั้นตอนที่หนึ่งแล้วครับ มันเห่าอีกแล้ว ไอหมาข้างบ้านอะ อะไรเนี่ยผมก็งงวู้อะไรอะ วู้ ไม่เคย ทำอะไรได้ครับ ไฟไฟ ไฟแม่งทะลุด้วย อะไรอ่ะ เฮ้ยเผลอตกมา อะไรอ่ะ มือแดง โอ้ มีมือแดงแล้ว มือแดง จะเท้าสักทีได้ไหมเนี่ย มือแดง ผิด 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 ผิดพลาด
โอ้ยมันจะเห่าเลยนะ
มือแดง อ้าวทำไมผมติดบัก ประตูเปิดโอเคเปิดแล้ว ผมมองไม่เห็นอะไรเลยครับเดี๋ยวผมต้องปรับแสงโทรศัพท์ก่อน ว้าว ว้าว my gosh เดี๋ยวกันเดี๋ยวกัน มันไม่ใช่เหรอ มันไม่ใช่ครับท่านผู้ชมอยู่ในท่อเนี่ย มันคืออะไร นี่ไง ขึ้นมาตรงนี้ไม่ได้ ขึ้นมาทางนี้ แล้วก็ไฟอยู่ไหน อันนี้ไฟ แล้วก็ทางไหนวะ จำไม่ได้อ่ะ เอาติดซะแล้ว กลับมาก่อน ผมลืม อ๋อรู้แล้ว ผมต้องขึ้นมาตรงนี้ก่อน แล้วก็ให้ไฟไปตรงนู้น นี่ใช่ไหม มันต้องใช่ละ อ้าว ไม่ไม่โดนอีก ไปทางไหนเนี่ย ไม่ใช่ทางนี้ ผมขอปล่อยมือนะครับ มันผิดพลาดอีกแล้ว เร่ง อันไง มาตรงนี้ แล้ว งงว่ะ เนี่ย ตรงเนี้ย ก็เสียบเข้าไป ก็ถูกละ อือฮึ ต้องไปทางไหนต่อ อะไรอ่ะ ไปทางเนี้ยเหรอ ไม่น่าใช่ครับ ไปทางไหน My God นี่ไงทางนี้ใช่ไหม โอ้ my god ค้าง แม่งกระตุก โอ้ my god ตกใจหมดเลย มึงไม่ต้องทำให้กูตกใจเลย ไอ้เวรนี่ตกใจหมดเลย อะไรอ่ะ เดี๋ยวติดละ ว้าว เครื่อง machine เหรอ
พีท
เครื่อง machine โอ้ my god แหลกมาก โอ้ my god โอ้
ตัวอะไร
god
โอ้โหนั่นเหรอประสาทหนู
เทพชมพู เก็บไม่ได้ ทำยังไงวะ ตรงนี้หรือเปล่าวะ
มันเล่นยากว่ะ อีป้าอีป้าชอบปลาไปชื่ออีป้าชอบปลาไปชื่อ รู้จักไหมอีป้าปลาไปชื่อ เพราะอีป้าคืออีป้าปลาไปชื่อ
Oh my god
ไม่ใช่นะ ไม่ใช่นะ อย่าฆ่าทำไมแกก็พักเสียงไป
โอเคมันไม่ใช่ Oh my god
ปล่อยมือดิ
เฮ้ย
เอ้ย กินเมียนโรบักส์
คอม เสร็จเรียบร้อย โอ้ my god ต้องโดดลงไปเหรอ โอเค แล้วไงต่อ แล้วไงต่อ
ก็กดปุ่มไอ้นั่นไง
อ๋อไอ้นี่เหรอ กดไปแล้วมันไม่มีอะไรเลย แล้วผมจะข้าม
ง
ไม่จ้า เราก็ได้หยิบตุ๊กตามาแล้วก็ไม่รู้ว่าทำอะไรได้ มีอะไร อะไรผมงง หรือว่าเอาตุ๊กตามาใส่ตรงนี้ ผมไปหยิบมาแล้ว
เกลียดแบบมันมันติวติว